มีพันสี่พันห้าครับ
อืมแล้วไอ้ที่อยู่ในนี้คือยังไงอ่ะ
อันนั้นโลละสองพันแปดกับสามพันสองครับ
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart นะคะ วันนี้ไปตลาดสดธนบุรีกันค่ะ ตลาดจะอยู่ติดถนนใหญ่ถนนบรมราชชนนีนะคะ หรือเรียกย่านสายสองนั่นแหละค่ะ รถส่วนตัวปักหมุดมาได้เลย แต่ถ้ามารถสาธารณะก็ตามนี้เลยนะคะ ที่จอดรถสะดวกรวมร้านเด็ดดังไว้ที่นี่เยอะเลยค่ะ มีหลายโซนด้วยนะคะ ขอเริ่มที่โซนศูนย์อาหารก่อนนะคะ นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ ไปต่อค่ะ จะนั่งทานที่นี่หรือซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ เจอร้านอาหารเหนือแล้วค่ะ มีทั้งข้าวซอยและน้ำเงี้ยวนะคะ เจ้าเหนือตีกึดเติงหาบ้าน มาตังเพ่ได้เลยนะเจ้า ที่นั่งก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ถ้าคอแห้งหาอะไรดื่มสักนิดนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ
ส้มตำปูปลาร้า
แหมแม่มีข้าวเหนียวมาขนมจีนได้ไหม แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เอ๊ะ ร้านอะไรนะ มิชลินไกด์ค่ะ เจอสองร้านแล้วนะคะ ในโซนศูนย์อาหารมีเมนูเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งอาหารคาว มีทั้งอาหารหวานอย่างโรตีสายไหม จะเป็นของกินเล่น หรือจะของกินจริง เชิญมาที่นี่เลยนะคะ เดินเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ที่ตลาดสดธนบุรีค่ะ รายการดังก็มาชิมค่ะ ร้านผลไม้ก็เยอะนะคะ แถมบริการจัดกระเช้าให้ด้วยค่ะ แชนเดเลียก็มีเต็มเลย เย็นสบายเหมือนนั่งฟู้ดคอร์ทในห้างเลยนะคะ ผลไม้ปั่นปั่นปั่นก็มีแทบทุกอย่างเลยนะคะ มาชิมของหวานหรือลั่นสถานโลกันไหมคะ ร้านนี้คนดังก็มาชิมค่ะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ เดินกันชิมกันไม่หมดนะคะเนี่ย จะข้ามไปอีกอาคารแล้วนะคะ เป็นโซนตลาดสดค่ะ มีขายทั้งอาหารสดและอาหารแห้งนะคะ ทางเดินกว้างๆและก็สะอาดด้วยค่ะ ขายทั้งปลีกและส่งนะคะ โซนเสื้อผ้าและ gift shop ก็มีนะคะ อยู่ต่อจากโซนอาหารสดเลยค่ะ โซนนี้เป็นอาหารปรุงสำเร็จนะคะ จะนั่งทานที่ตลาด หรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ ที่นั่งรับประทานอาหารสำหรับโซนนี้ค่ะ ร้านเด็ด ร้านดังก็มาพร้อมที่นี่นะคะ โซนต่อไปก็ซีฟู้ดสิคะ
ปลาร้าจ้า
จ้า กุ้งแม่น้ำกิโลละพันสี่เหรอ
จ้า
คนขายบอกว่า หนึ่งกิโลมีอยู่สี่ตัว แถมบริการเผาให้ด้วยนะคะ ราคาที่โชว์ก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับขนาดของกุ้งนั่นแหละค่ะ
ปูห้าตัวโลสี่ตัวโลครับ นี่ห้าตัวสี่ตัว
อ๋ออันนี้อืม นี่ห้าตัวโลอันนี้ปูม้าใช่ไหม
ครับครับปูม้าครับ นี่หมึกไม้ละสองร้อย
อืม
ไซส์ใหญ่ก็จะแพง ไซส์เล็กก็จะถูกกว่านิดนึง ตอนนี้สรุปได้ว่า
เอาเอาแบบนี้ กิโลหนึ่ง ห้าตัวใช่ไหม
ห้าตัวครับ
จ้ะโอเคเผาให้ด้วย ถ่ายได้ไหมขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ได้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  ครับ
ต้องจับยังไงจับอย่างนี้
แบบนี้ครับ อ๋อ
อ่ะคืน
ครับ
<laughs>
เอาตัวใหญ่ไหมกุ้งมังกรไหม
นะ
โซวิวเนี่ย
อ๋อมามาได้ได้ได้
ได้ได้เดี๋ยวจะเอาให้
ยืนโชว์
โซโซครับ โซ เอา
อ๋อยืนโชว์ข้างนี้ใช่ไหม
เอาเอาครับครับ
เราต้องโชว์ข้างหลังหรือข้างหน้า
เอาแบบนี้แหละครับเอาจากข้างบนเนี่ย
อ๋อจับข้างบน
เอาข้างเดียวก็ได้มือ
โอเค คืน ตัวตัวกี่บาทเนี่ย
โลพัน
ฮะ
โลพันสอง
พอโลละพันแล้วตัวหนึ่งมันกี่กิโล
พันสอง โตโตประมาณสักโล
อ๋อก็ประมาณพันกว่าบาทอยู่แล้วอ๋อโอเค
พันพัน
ปูทะเลครับปูม้าครับแล้วก็ปี
มาลาย ตัวละหรือกิโล
โลละครับ มีพันสี่พันห้าครับ
อืมแล้วไอ้ที่อยู่ในนี้คือยังไงอ่ะ
อันนั้นโลละสองพันแปดกับสามพันสองครับ
อ๋อมันต่างกันที่ว่ามันเป็นอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับ
จอบจริงด้วย เขากับน้ำจิ้ม
ดูสวยงามน่ารับประทานไหมคะ ขอบอกอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ๋อขายกางเกง ตัวละร้อยเก้าเก้า
ใช่สามร้อยเก้าสิบสองตัวเจ็ดร้อยสามตัวพันจ้า
อ๋อจ้ะ อ๋อจ้า อ่าร้านโบใหญ่นะคะ
แล้วก็ร้าน gift shop ด้วยตัว
มันขายคนนี้นะคะ มีกี่ร้าน
สามร้าน
มีร้านไหนบ้างอ่ะ
ร้านนี้แล้วก็ร้านนู้นจ้ะ
อ๋อร้านนี้ด้วยเหรอ โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จ้า
ไว้วันหลังมาเที่ยวกันใหม่นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ